สถานทูตจีนออกโรงเตือนอาตี๋อาหมวยมาเที่ยวไทยอย่าเลือกทัวร์ราคาถูก เพจสถานเอกอัครราชทูตสาธารณรัฐประชาชนจีนประจำประเทศไทย โพสต์เฟซบุ๊กในหัวข้อ แจ้งเตือนเรื่องมัคคุเทศก์นำเที่ยวสำหรับนักท่องเที่ยวชาวจีนในประเทศไทย ระบุว่า สองสาม วันนี้มีการเผยแพร่วิดีโอออนไลน์ที่แสดงให้เห็นนักท่องเที่ยวชาวจีนถูกบังคับซื้อสินค้าระหว่างการเดินทางในประเทศไทยสถานทูตจีนให้ความสำคัญกับเรื่องนี้เป็นอย่างยิ่ง และได้ติดต่อสำนักงานตำรวจท่องเที่ยวและการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยทันทีเพื่อตรวจสอบข้อเท็จจริง หลังจากฝ่ายไทยได้ตรวจสอบข้อเท็จจริงแล้ว ทางการไทยระบุว่ามัคคุเทศก์นำเที่ยวถือหนังสือเดินทางจีนและไม่มีใบอนุญาตมัคคุเทศก์ในประเทศไทย ได้พยายามกดดันให้นักท่องเที่ยวซื้อสินค้าและเรียกค่าคอมมิชชั่นจากการซื้อของทางการไทยได้สอบสวนบริษัททัวร์ที่เกี่ยวข้องและกำลังดำเนินการเอาผิดกับผู้ที่เกี่ยวข้องอยู่ สถานทูตจีนประจำประเทศไทยขอเตือนนักท่องเที่ยวทุกท่านอีกครั้งว่าอย่าหลงเชื่อทัวร์ราคาถูก เมื่อเลือกทัวร์แบบกรุ๊ปทัวร์ควรเลือกบริษัททัวร์มีใบอนุญาตทำทัวร์เอาท์บาวและมีชื่อเสียงให้บริการทัวร์คุณภาพราคาเหมาะสมและทำสัญญาจ้างอย่างเป็นทางการตามกฎหมายไทยชาวต่างชาติไม่รับอนุญาตให้ทำงานเป็นมัคคุเทศก์นำเที่ยวในประเทศไทยหากเกิดข้อพิพาทใดๆโปรดใช้ดุลยพินิจโดยรอบคอบเก็บหลักฐานไว้และติดต่อสายด่วนตำรวจท่องเที่ยวไทยที่หมายเลข หนึ่งหนึ่งห้าห้า หรือสายด่วนการคุ้มครองทางกงสุลของสถานทูตที่หมายเลข ศูนย์ สอง สอง สี่ ห้า เจ็ด ศูนย์ หนึ่ง ศูนย์ เพื่อขอความช่วยเหลือ